ในเรื่องของ คาร์บอน สุทธินะครับให้เป็นศูนย์เนี่ยกระบี่
อืม
นะครับ
กระบี่โกกรีน
โกกรีนนะครับนะเป็นผันพืชบ้างนี่มีการเปิดประชุมใหญ่สามัญกัน โดยที่ห้องประชุมนะครับบอลรูม1โรงแรมบูซูเทลสมาร์ทกระบี่นะครับนายอนุวัฒน์มูดพริงรองผู้ว่าการจังหวัดกระบี่เป็นประธานในการเปิดประชุมประจำปี 2565 2566 ของสมาคมโรงแรมกระบี่มุ่งเป้าหมายลดคาร์บอนบริสุทธิ์ให้เป็นศูนย์นะครับกระบี่โกกรีนนี่แหละครับโดยมีนายกสมาคมโรงแรมกระบี่พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณะกรรมการสมาชิกสมาคมโรงแรมเข้ารวมกันนะครับในการประชุมในครั้งนี้
ค่ะ โดยการประชุมใหญ่สามัญในครั้งนี้ก็เป็นการจัดประชุมประจำปีภายใน 120 วัน นับตั้งแต่วันสิ้นปีการบัญชีของสมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่เป็นประจำทุกๆปีค่ะ เพื่อจะได้มีการรายงานพ้นติดตามการดำเนินงานหารือและก็วางแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่ในปีที่ผ่านมาทางสมาคมโรงแรมก็ได้มีการผลักดันและก็สนับสนุนผู้ประกอบการโรงแรม เพื่อจะมาขับเคลื่อนการท่องเที่ยวอันทรงคุณค่าอย่างยั่งยืนขับเคลื่อนกันตามนโยบายกระบี่โกกรีนของจังหวัดกระบี่มุ่งสู่เป้าหมายลดคาร์บอนสุทธิให้เป็นศูนย์นั่นเองค่ะ
ครับภายในงานมีการบรรยายพิเศษจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่มีความเชี่ยวชาญและรอบรู้ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและโรงแรมมาบรรยายพิเศษในหัวข้อต่างๆเพื่อเป็นแนวทางในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่อาทิเทรนด้านการท่องเที่ยวนะครับภาวะโลกเดือดโอกาสและการแนวทางในการปรับตัวสำหรับผู้ประกอบการโรงแรมเพื่อรองรับการท่องเที่ยวตลาดเป็นต้นนะครับนอกจากนี้ยังมีการจัดบูธนิทรรศการสินค้าบริการจากผู้ผลิตผู้จำหน่ายชั้นนำนะครับจากบริษัทพันธมิตรให้กับผู้ประกอบการโรงแรมได้พบปะสังสรรค์รวมกับผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายอาชีพนั่นเองนะครับนะเอาซึ่งในโรงแรมต้องใช้ไม้ม่อน
อืม ค่ะ
ที่นอนเลยเนี่ยก็มาพบกับ ผลค่ายเลยนะ
อืมนั่นแหละค่ะ